สวัสดีครับพบกับนาเว็บกับเชียงราย Fishing Channel นะครับออนทัวร์นะครับวันนี้นาเว็บ ก็จะมาทำนะชิปมะขวิดนะครับ ก่อนอื่นนะเตรียมวัตถุดิบนะ วัตถุดิบที่ได้นะครับ อ่ะเรามาดูวัตถุดิบกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นมะขวิดสดนะ อ่าต้องขอขอบคุณนะครับเจ๊ร้านวังหงเพชรช็อปนะครับบ้านดูเมืองใหม่นะครับ จำหน่ายอุปกรณ์ตกปลาและอาหารสัตว์นะครับแวะไปอุดหนุนกันได้นะครับวันนี้เจ๊เขากลับบ้านแล้วก็ เก็บมาฝากนะครับน่าจะอยู่ราวๆทั้งหมดนี้ก็ประมาณ สองสามกิโลนะ โอเคครับเดี๋ยวเราตามมาเว็บไป ตามหาวัตถุดิบกันนะครับว่าต้องใช้อะไรบ้างนะครับโอเคครับ
ก่อนอื่นเราก็เดินทางไปหาวัตถุดิบกันนะครับนาเว็บก็จะเดินทางไปร้านเบเกอรี่นะครับ ถึงแล้วนะครับร้านเบเกอรี่นะครับไปหาวัตถุดิบกัน ครับวัตถุดิบที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับก็จะมีนะครับ เนยนะครับแล้วก็ มีส่วนของ น้ำกะทินะครับ สองอย่างนั่นเองนะครับ น้ำกะทิของยี่ห้อไหนก็ได้นะครับประมาณหนึ่งลิตรนะครับ ได้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปหาเนยกันก่อนนะ โอเคครับเจอแล้วเนยโอ้
เดี๋ยวเราไปเคี่ยวกับกะทินะ
ครับวัตถุดิบต่อไปก็เป็นกากน้ำตาลนะครับ เว็บก็ แป๊บๆนะไป เอาแบ่งที่บ้านพ่อตามานะครับใช้ประมาณ ครึ่งลิตร
วัตถุดิบ เอาทุบทุบ โอ้แต่ลูกสุกหมดเลยนะสุกงอมนะสุกสวยเลยนะเพื่อนดู โอ้โห ทำเลยนะครับ
เนื้อมะขวิดที่สุกแล้วเขาจะออกเป็นสีน้ำตาลเข้มๆนะเพื่อนนะ มีกลิ่นหอมนะครับ นี่ เราก็ทำการ ทุบๆแล้วก็ใช้ช้อนนะครับ ขูดออกมานะครับ หลังจากที่เราได้เนื้อมะขวิดนะออกมาแล้วนะครับขั้นตอน ต่อไปเราก็นะ จะนำเนื้อมะขวิดแยกออกจากเมล็ดอีกรอบหนึ่งนะครับ ครับตอนนี้ก็ได้วัตถุดิบ ครบแล้วนะครับ ในอัตราส่วนต่างๆ เดี๋ยวเรามาชั่งกันดูนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าวัตถุดิบใช้เท่าไหร่นะครับ มาชั่งดูนะครับ
เนื้อมะขวิดก็ประมาณ สองโลครึ่งนะครับเนื้อมะขวิดนะเว็บได้มาอยู่สองกิโลครึ่งนะครับ ลำ ลำประมาณสี่โลครึ่ง นะครับ ตัวชุดขนมปังนี่ นาเว็บใช้อยู่ตัวนี้ ทั้งหมดเลย นะ ประมาณ สิบสามกิโลอ่า สิบสามกิโลนะครับเนื้อขนมปังสิบสามกิโล
ครับสำหรับวัตถุดิบอื่นๆนะครับ เพิ่มเติมก็จะมีกากน้ำตาล กากมะพร้าวนะครับ อ่าแล้วก็ หัวอาหารปลากินพืชนะครับ เดี๋ยวเรานำส่วนผสมทั้งหมดนะครับ มาผสมแล้วก็ตีรวมกันนะครับ ให้เป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็ หมักใส่ถังไว้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับ นาเว็บก็จะนำเนื้อมะขวิดไปแยกเมล็ดก่อนนะครับ
ตอนต่อไปได้เนื้อมะขวิดมาแล้วนะนะเว็บก็จะมาแยกเมล็ดออกนะ จะใช้ผ้าตะข่ายก็ได้นะเพื่อน เพราะเมล็ดเขาย่อยสลายยากนะเพื่อน ย่อยสลายยากมากนะครับ เราจำเป็นต้องมาแยกออกนะ ใช้เวลาหน่อยนะครับ ใช้เวลาหน่อยนะครับ ก็บีบเนื้อ เนื้อออกนะฮะ เขาก็จะออกมาอย่างลักษณะนี้นะเราบีบ ก็จะได้เฉพาะเนื้อเขาลงมานะเพื่อน นี่นะครับเมล็ดก็จะอยู่ด้านใน ขั้นตอนนี้ก็ ใช้ เวลานิดนึงนะครับ ใครมีผ้าตาข่ายใหญ่ๆก็ บีบได้ทีละเยอะๆนะ เป็นขั้นตอนมือเละหน่อยนะ ก็จะได้เฉพาะเนื้อนะเฉพาะเนื้อมะขวิดนะเพราะว่า จะได้ละเอียดนะครับจะได้ไม่เป็นเมล็ดนะเพราะว่าเมล็ดเขาย่อยสลายยากนะครับ จะทำให้การหมักยาวเป็นนานไป ขนาดนำไปปั่นยังไม่แตกเลยนะ อ่าก็จะเหลือตั้งแต่เมล็ดเขานะครับเนี่ยเห็นไหม แยกกากออกนะครับแยกกากออก เมล็ดเขาจะเยอะนะครับเห็นไหมครับเพื่อน เดี๋ยวเอาทิ้งเลยนะครับ แยกให้ได้เยอะที่สุดนะอย่าให้ มีเยอะนะเมล็ด
ตอนนี้เราก็ นำเนื้อมะขวิดนะครับ มาแยกออกจากเมล็ดนะครับ ก็ เมล็ดเขาค่อนข้างจะ นะ แข็งนะครับย่อยสลายยากนะครับเราต้องนำมาแยกนะครับ นะเพื่อการหมักที่สมบูรณ์นะครับ
นะเพื่อนอันนี้ก็จะเป็นเนื้อนะครับอันนี้ก็จะเป็นเมล็ด ที่เรา แยกออกมานะครับ เฉพาะเมล็ดเขาก็โอ้เกือบครึ่งกิโลแล้วนะเพื่อน เห็นไหม เราจะแยก แยกกันออกมาอย่างนี้นะ เพื่อจะให้ได้เนื้อมากที่สุดนะครับ แล้ววันนี้ย่อยสลายยากครับเป็นเมล็ดไม้เป็นเม็ด เม็ดไม้ที่แข็งนะครับ แข็งมากๆเลย อันนี้ใครจะนำไปปลูกนำไปเพาะ <laughs> ได้นะแต่ทางเหนือปลูกยากนะทางเหนือปลูกยากค่อนข้างยาก
ครับขั้นตอนต่อไปนะเว็บก็จะนำเนยนะครับมาเคี่ยวกับกะทินะครับ ให้กะทิเขาแตกมันนะครับแล้วก็พักไว้นะครับให้เย็นนะครับ นำมาเป็นส่วนผสม
เพราะขั้นตอนนี้ใช้เวลานานนะครับต้องมาทำไว้ก่อนนะเผื่อจะพักให้เขาเย็นอีกนะครับ เริ่มแตกมันแล้วนะครับเห็นไหมฮะ
โอเคแล้วครับเดี๋ยวเราก็ พักไว้นะครับให้เย็นนะครับเดี๋ยวเราไปสู่ขั้นตอนอื่นกันเลยนะครับ
นี่ นี่ทำเป็นหัวเชื้อหลักนะ ไปก็เป็น รำ รำรำรำ ไป ครับ ก็จะมี มะพร้าวนะเพื่อน เข้าไป มาหัวกาหัวหารปลาเกล็ดนะตัวนี้ใช้สุดสามรสชิด สองปีเจอกันนะ ใช้ประมาณ เกือบสองโลนะประมาณโลครึ่งนะ ครับ แล้วก็ กากน้ำตาลนะเพื่อน กากน้ำตาล ไป เดี๋ยวเราตีผสมให้เข้ากันนะ น้ำตาลครึ่งกิโล ตามด้วย อ่าหนึ่งลิตรนะน้ำกะทิ หนึ่งลิตร นะครับ ไปเลยครับ อ่า ต่อไปก็เป็นเนื้อมะขวิดนะ มะขวิด ลงไปเลย แล้วเราตีนะ
ตีผสมกันเสร็จเราก็ จะนำไปปั่นอีกรอบหนึ่งนะ เพื่อให้เขาเข้ากันนะครับ เพราะขนมปัง
ได้นะเราเอาไปปั่นอีกรอบหนึ่ง มาสู่ขั้นตอนการปั่นนะเดี๋ยว ปั่นเสร็จเราก็หมักได้เลยนะเพื่อน ไว้ก็จะปั่นให้มันละเอียดนิดนึงนะให้มันเนื้อมันเข้ากันหน่อย ปั่น สุดยอด อ่ะนี่ก็จะได้ประมาณนี้แล้วแล้วหลังจากที่เรา เอามา ผสม เสร็จแล้วก็ปั่นรวมมันก็เป็นจะเป็นเนื้อเดียวกันเลยครับแล้วก็ วันนี้เราก็จะเอาหมักใส่ถังไว้นะครับ ประมาณอีกสองปีเจอกันนะ อย่ากดแน่นนะครับถ้ากดแน่นเหมือนว่าจะเชื้อเขาจะเดินช้านะ จุลินทรีย์เขาจะย่อยช้ามากโอเค อย่างนี้นะครับอ่าได้สองถังใหญ่ๆเลยนะเพื่อนนี่ ดึงถุงขึ้นมาครับ ไล่อากาศออกให้หมดนะ ไล่อากาศออกให้หมดนะเพื่อน ไล่อากาศออกให้หมดนะครับ อ่า ไล่อากาศออกให้หมดนะครับ อ่า อืม อันนี้มัดไว้เลยไล่อากาศออกให้หมดนะ สองปีเราก็จะได้เนื้อชิปอย่างดีใช้นะครับ ตรงที่มันขึ้นถ้ามันขึ้นลานะ ลามันก็เกิดจาก เนื้อยีสต์นะครับจากขนมปังนะ มันเป็นลายีสต์นะครับไม่ต้องตกใจนะครับ ก็ เอาออกนะครับส่วน ส่วนอื่นที่มันดีใช้ดีอยู่ก็ ใช้ได้อยู่นะ สำหรับการหมักชิปนะครับ ซึ่งใช้วัตถุดิบต่างๆนะที่แตกต่างกันนะครับ ใครที่มีวัตถุดิบท้องถิ่นที่เยอะก็นำมาหมักได้นะครับไม่ว่าจะเป็นชิปลูกยอ ชิปสับปะรด ชิปลูกไทรลูกเดือนะครับ มีเยอะแยะนะครับ นะครับชิปถั่วเขียวถั่วแดงนะครับ ก็ใช้ใช้วิธีหมักใกล้เคียงกันนะครับใกล้ๆเคียงกันนะครับ แล้วแต่วัตถุดิบที่เรามีอยู่นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ หวังว่านะนะอาจจะได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะครับ พบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้นะเว็บขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับหมานๆนะครับ สองปีเจอกัน อ่ะ เดี๋ยวระบุวันที่ใหม่นะ ติดเลยวันนี้สิบหกนะ สิบหก พฤศจิกายน นะเดือนสิบเอ็ดปีหกหกนะอ่า นี่ไปเจอกัน ชิปมะขวิดนะ เดี๋ยวติดไว้ด้วยมันหัวชิปอะไรนะครับมะขวิดนะ มะขวิดนะครับ โอเคหมันหมัน